นักมวยระดับแนวหน้ากัมพูชาขึ้นชกคิกบ็อกซิ่งเป็นครั้งแรก โดนนักมวยรัสเซียจระเข้ฟาดหางเต็มปลายคางน็อกยกแรก ชาวเน็ตกัมพูชาคอมเมนต์อยากขอโอกาสเพื่อรีแมตช์อีกครั้ง บางคนเหน็บมาถึงประเทศไทย สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ พบกับช่องสมรภูมิคอมเมนต์กันอีกเช่นเคยสำหรับคลิปวิดีโอนี้เป็นเรื่องราวของกีฬามวยนะครับ หลังจากที่พลโสพรนักมวยกัมพูชานะครับ ถือว่าเป็นนักมวยเบอร์ต้นๆของประเทศกัมพูชา ขึ้นชกคิกบ็อกซิ่งเป็นครั้งแรก แต่ว่าโดนนักมวยรัสเซีย ใช้ท่าไม้ตายจระเข้ฟาดหางแพ้น็อกยกแรก ก่อนจะไปรับชมเรื่องราวก็อย่าลืมสนับสนุนช่องสมรภูมิคอมเมนต์ให้เติบโตด้วยการกดไลค์กดติดตามแสดงความคิดเห็น เราจะขอบพระคุณเป็นอย่างมากนะครับ เมื่อวันที่ 18 สิงหาคมที่ผ่านมาที่เมืองเยคาเตรินบุก ประเทศรัสเซีย มีการจัดงานเฉลิมฉลองวันครบรอบการก่อตั้งเมือง ด้วยเทศกาลศิลปะการต่อสู้ชกมวยคิกบ็อกซิ่ง ชื่อของรายการมีชื่อว่า RCC Fair Fight 22 คู่ที่จะนำเสนอวันนี้นะครับ ก็เป็นการเจอกันระหว่าง แคมลานนาบัตติ เจอกับพลโสพรนักมวยประเทศกัมพูชานะครับ ถือว่าเป็นการชกในรูปแบบคิกบ็อกซิ่งเป็นครั้งแรกของพลโสพรสำหรับการชกในครั้งนี้เป็นการชกในรูปแบบ 3 ยกในรุ่นเฟเธอร์เวทพิกัดไม่เกิน 65 กิโลกรัมสำหรับพลโสพรเขาเดินทางไปพร้อมกับความสำเร็จมากมายนะครับในการเป็นแชมป์มวยกุนขแมร์ในประเทศกัมพูชา เริ่มยกแรกนาบติเริ่มกดดันตั้งแต่วินาทีแรกเดินหน้าเข้าหา อาศัยความเร็วและการโจมตีด้วยหมัดหนักๆ ที่เป็นสไตล์ของนักมวยของประเทศรัสเซียอยู่แล้วนะครับ ส่วนพลโสพรตอบโต้ด้วยการเตะตัดล่าง แต่ว่าสิ่งนี้ไม่ได้สร้างความลำบากให้กับนาบติแต่อย่างใด นาบติพยายามหลอกล่อใช้ท่า spinning back kick หรือที่คนไทยเรียกว่าท่าจระเข้ฟาดหางโจมตีพลโสพร จังหวะแรกเขาโจมตีท่านี้เข้าไปที่ท้องของพลโสพรนะครับ แต่ว่าโดนพลโสพรตอบโต้ด้วยหมัด แต่จนแล้วจนรอดนาบติก็พยายามใช้ท่านี้ แต่ว่าในรอบนี้ไปโดนที่ปลายคางของพลโสพรอย่างจัง หลับกลางอากาศล้มคว่ำหน้าลงไปนอนกองกับพื้น กรรมการยุติการชกและทำให้พลโสพรพ่ายน็อกไปในที่สุด หลังจากการแข่งขันจบลงครับท่านผู้ชมครับก็มีชาวเน็ตกัมพูชาได้เข้ามาแสดงความคิดเห็น แล้วก็มีชาวเน็ตท่านหนึ่งได้คอมเมนต์เหน็บแนมมาถึงประเทศไทยด้วยนะครับ บางคนก็อยากจะขอโอกาสเพื่อรีแมตช์อีกครั้ง เดี๋ยวไปดูกันว่าชาวกัมพูชาจะมีความคิดเห็นกันอย่างไร ชาวกัมพูชาคนแรกนั้นเขาบอกว่า รับประสบการณ์ใหม่ในประวัติศาสตร์ของเขา และเรียนรู้เพิ่มเติมเพื่อเสริมความสามารถของเขา ชาวกัมพูชาคนถัดมาได้บอกสั้นๆว่าแม้จะแพ้ก็ยังสนับสนุนพลโสพร จากความคิดเห็นนี้ครับคนต่อมาได้เข้ามาตอบกลับว่าอย่าไปเกลียดเขาเหมือนกับคนไทย ความคิดเห็นคนต่อมาบอกว่านักมวยคนนี้ชนะเขมรทุบนักมวยประเทศไทยเขาเก่งที่สุดในโลกในรุ่น 65 กิโลกรัม คอมเมนต์ถัดมาครับกีฬามีแพ้มีชนะเป็นเรื่องธรรมดามาแก้แค้นกันทีหลังก็ได้ ชาวกัมพูชาคนถัดมาบอกว่าขอบคุณสำหรับความพยายามทั้งหมดของคุณเราต้องการเห็นการแข่งขันใหม่อีกครั้ง ชาวกัมพูชาคนถัดมาบอกว่านักมวยรัสเซียคนนี้เก่งเร็วและหนักแต่ยังสนับสนุนพลโสพรเป็นประสบการณ์ที่มีความหมายและฉันจะรอการกลับมาล้างแค้นแก่พวกเขา คอมเมนต์ถัดมาครับในยกแรกเป็นสิ่งที่นักชกเขมรชอบทดสอบและวอร์มอัพในกรณีนี้เขาไม่ทันระวังตั้งตัวจากการโจมตีแบบนั้นให้โอกาสเขาอีกครั้งในการเจอกันอีก จากความคิดเห็นนี้คนถัดมาได้เข้ามาตอบกลับว่าฉันเห็นด้วยเมื่อใดก็ตามที่พวกเขาต่อสู้ในประเทศแถบเอเชียส่วนใหญ่ดูเหมือนว่าเขาจะรู้ทันแต่มันไม่ดีเลยจริงๆเมื่อใดก็ตามที่มีการจู่โจมแบบไม่ทันระวังตัวในกรณีแบบนี้ต้องหลบให้ทันแล้วสวนกลับไปด้วยการเตะไปที่กราม ความคิดเห็นชาวกัมพูชาคนถัดมาได้บอกสั้นๆว่ารัสเซียใช้วิชาเขมรฆ่าพลโสพร จากความคิดเห็นนี้ครับคนถัดมาก็เลยเข้ามาตอบกลับว่าทำไมพวกเขาถึงใช้ศิลปะการต่อสู้ของเขมร มาต่อกันที่ชาวกัมพูชาคนถัดมาบอกว่าการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศและสภาพอากาศในแต่ละทวีปก็เป็นปัจจัยต่อสุขภาพของผู้เล่นเช่นกัน คนถัดมาครับใช่ คนเขมรต้องมีวิวัฒนาการต้องเก่งทุกอย่างไม่ใช่แค่ใช้ศอกกับเข่าเพราะเมื่อคุณก้าวออกไปข้างนอกประเทศกัมพูชาคุณจะต้องเผชิญกับนักสู้ชั้นยอดไม่นับการชนะในประเทศกัมพูชาเพราะเป็นการชกอุ่นเครื่องเท่านั้น ส่วนคนถัดมาได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นแบบประชดประชันว่าขอแสดงความยินดีกับพลโสพรที่ได้รับรางวัล คนถัดมาบอกว่ารัสเซียคนนี้แข็งแกร่งมากทั้งร่างกายและศิลปะการต่อสู้ถึงเราไม่ถูกน็อกก็เอาชนะเขาไม่ได้หรอกฉันว่าดีแล้วที่เขายอมให้เราไปเที่ยวที่ประเทศของเขา คอมเมนต์ถัดมาครับเป็นไปไม่ได้ที่จะสู้กับพวกเขาพวกเขาหนักพวกเขาดีมากนักมวยของเรายังมีความวิตกกังวลและขาดความมั่นใจเมื่อไปต่างประเทศ คอมเมนต์ถัดมาบอกว่าแข็งแกร่งแค่ในประเทศเมื่อได้สัมผัสต่างประเทศมันไม่เหมือนในประเทศของเรามันแข็งแกร่งกว่าเราพยายามยกระดับมวยเขมรของเราให้มาก คนต่อมาบอกว่าถ้าดูขนาดแล้วมันแตกต่างกันมากรัสเซียทั้งความสูงและขนาดฝรั่งรัสเซียน่าจะหนักกว่าเรา ชาวกัมพูชาคนต่อมาบอกว่า ต่างชาติมีเทคนิคการฝึกที่ดีมาก ทักษะการฆ่าแบบพิเศษ เราควรเรียนรู้จากพวกเขาบ้าง นักมวยของเราไม่มีทักษะพิเศษแบบพวกเขาแบบนี้ เราไม่ควรใช้เทคนิคของเรามากเกินไป ควรมีเทคนิคและลูกเล่นแบบเขา คอมเมนต์ถัดมาครับ เราต้องออกไปข้างนอกบ่อยๆ เพื่อดูว่าพวกเขาจะเป็นอย่างไร ความคิดเห็นถัดมา มันคือท่าที่ฝรั่งส่วนใหญ่ใช้ แต่ผู้เล่นเขมรมักจะมองข้าม มันคือสิ่งที่คาดไม่ถึง คนต่อมาบอกว่า นักกีฬากัมพูชาที่เก่งกาจและโอ้อวดเกินไป เขาจะไม่โอ้อวดอีกต่อไป คอมเมนต์ถัดมาครับ พลโสพรเก่งเฉพาะในบ้าน เมื่อเขาไปชกที่ไทย หรือต่างประเทศเขามักจะกลัวและถูกน็อก ส่วนคนถัดมาบอกว่า พี่น้องร่วมชาติโปรดแสดงสปิริตรักชาติ ด้วยการให้กำลังใจพลโสพร อย่าโทษนักมวย และเชื่อว่าเขาเสียใจกับผลการแข่งขันครั้งนี้อย่างแน่นอน ชาวกัมพูชาคนถัดมาครับ ในความเป็นจริงความสามารถของเขาไม่ใช่อย่างที่คุณคิด โปรดอย่าชื่นชมเขามากเกินไป คอมเมนต์ถัดมาบอกว่า แก้แค้นที่บ้านของเราเมื่อเราต้องการการแข่งขันที่บ้านของเรา คนต่อมาได้บอกว่า เจอของจริงไม่ใช่นักมวยในประเทศไทย นั่นมันนักมวยฝรั่ง ชาวกัมพูชาคนต่อมาครับ เราอยู่แต่ในชนบทเมื่อออกไปข้างนอกจะถูกน็อกไปตลอดกาล ส่วนชาวกัมพูชาคนต่อมาเขาบอกว่า แก้แค้นวันหน้ายังไม่สายเกินไป พยายามให้เต็มที่ อย่ายอมแพ้ ถ้ายอมแพ้คุณก็จะแพ้อีก คนถัดมาครับ พวกเขาไม่ได้แข็งแกร่งมากหรอก แต่เพราะเราต่อสู้ในแบบของเขมร พวกเขาเป็นศิลปะการต่อสู้แบบยุโรป พวกเขาเร็วมาก ดังนั้นมันจึงเป็นเรื่องยากสำหรับเราที่จะจับทางศิลปะการต่อสู้ได้ ความคิดเห็นถัดมาครับ ตั้งแต่ดูมวยมา เห็นเขาไปต่างประเทศไม่เคยชนะสักครั้ง เก่งแค่ในประเทศของตัวเอง จากความคิดเห็นนี้คนถัดมาได้เข้ามาตอบเพิ่มเติมว่าเขมรเราไม่เตรียมตัวเหมือนกับคนอื่น แม้แต่เรื่องอาหารก็ไม่มีสำรอง กินแต่ในแบบของเรา พอแพ้ก็บอกว่ารู้แพ้รู้ชนะ คนถัดมาได้ตอบเพิ่มเติมว่า เมื่อเขาออกไปข้างนอก เขาดูเหมือนจะขาดความมั่นใจ เหมือนตอนที่เขาชกกับนักมวยไทยอย่างแสนชัย คอมเมนต์ต่อมาครับ บอกแล้วว่าพลโสพรสู้ได้แค่ที่บ้าน แต่ถ้าออกนอกบ้านเขาจะถูกน็อก คนถัดมาครับ ฉันยังคงสนับสนุนผู้เล่นของกัมพูชาของเรา และความขี้ขลาดของรัสเซีย คือการไม่กล้าแข่งแบบเขมร เพราะกลัวอาย หากเป็นไปได้ควรที่จะนำเขาคนนี้กลับมาแข่งขันศิลปะการป้องกันตัวแบบเขมร คุณจะกล้ามาหรือไม่ และคอมเมนต์สุดท้ายนะครับเขาบอกว่าการแพ้มีหลายปัจจัยที่ทำให้แพ้ได้ เราควรเข้าใจ ประการแรกการเดินทางไกล 2-3 วัน เพื่อไปถึงรัสเซีย ประการที่ 2 สภาพอากาศ การเสียน้ำ ประการที่ 3 อาหารการกิน ประการที่ 4 การแข่งขันไม่ใช่ศิลปะการต่อสู้ของเขมร แพ้คือกีฬา บางคนต้องเข้าใจว่ามีผู้เล่นรัสเซียจำนวนมากที่มาที่กัมพูชา มีทั้งผู้ชนะและผู้แพ้ และบางคนก็แพ้โดยไม่รู้ตัว แม้แต่เรา แต่ผู้คนยังไม่พอใจ นี่คือความคิดเห็นของฉัน แล้วทั้งหมดนี้ครับท่านผู้ชมครับก็เป็นความคิดเห็นเพียงบางส่วนเท่านั้นของชาวกัมพูชานะครับ ซึ่งแอดได้รวบรวมมาจากช่อง YouTube แล้วก็มีช่อง Facebook บางส่วนนะครับ ข้อมูลในการแปลหากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วย หากมีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถร่วมพูดคุยที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ การรับข่าวสารเพียงด้านใดด้านหนึ่งอย่างไม่รู้ตัวผู้รับอาจจะหลงผิด คิดว่ารับรู้ทุกมุมมอง ลองไตร่ตรองอีกครั้ง และอย่าลืมใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ เราเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ